สวัสดีครับ วันนี้พบกับฉันเจ๋งเย็นเจี๊ยบในช่องแซ่บหลาย Channel อีกเช่นเคย วันนี้ได้เมนูนี่ ต้มปลาหม้อปลาร้าพี่น้อง นี่ เครื่องเทศของเราก็จะมี นี่ ตะไคร้ พริก กระเทียม หอม ข่า ใบมะกรูดพี่น้อง นี่ เนื้อปลาดุกพี่น้อง นี่ ปลาดุกซอยมาแล้วอย่างดีเลย ทำมาแล้วอย่างดี นี่ ที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่ ปลาร้าพี่น้อง น้ำปลาร้า นี่ แซ่บ มาพี่น้อง เรามาลงมือทำกันเลยพี่น้อง ไป
ขั้นตอนแรก เทน้ำลงในกระทะพอประมาณพี่น้อง ตามอัตราส่วนของวัตถุดิบพี่น้อง เมื่อน้ำเดือดพี่น้อง ให้เติมเกลือลงในกระทะเล็กน้อย แล้วนำเครื่องเทศมาใส่ลงในกระทะพี่น้อง ข่า ตะไคร้พี่น้อง ตะไคร้ กระเทียม กระเทียมทุบพี่น้อง หอมทุบครับ หอมทุบนี่ แล้วก็ใบมะกรูดพี่น้อง ใบมะกรูด ใส่ลงไปเลยพี่น้อง แล้วก็เอาน้ำปลาร้าใส่ลงไปเลยพี่น้อง นี่ หนึ่งทัพพี สอง สาม พี่น้อง ความแซ่บความนัวก็แล้วแต่คนชอบเด้อพี่น้อง สูตรมันไม่มีตายตัว ใครชอบนัวก็ใส่เยอะๆ ใครชอบจางก็ใส่น้อยๆ เด้อพี่น้อง ไม่ว่ากัน เมื่อน้ำเดือดได้ที่แล้วพี่น้อง เราก็เอาเนื้อปลาดุกใส่ลงในกระทะเลยพี่น้อง นี่ เนื้อปลาดุก บางคนก็ชอบเป็นตอน บางคนก็ชอบเป็นตัวเด้อพี่น้อง อันนี้ไม่ว่ากัน แล้วแต่คนชอบ ถ้าเป็นตอนเวลากินก็ตักง่ายพี่น้อง ตักกินง่าย นี่พี่น้อง ปลาดุกสดๆ เลยพี่น้อง ใส่ลงไปจนหมดชามเลยแหละพี่น้อง แล้วก็กดลงให้เนื้อปลาดุกหรือต่อนปลาดุกนะพี่น้อง ให้จมน้ำพี่น้อง เมื่อน้ำเดือดพี่น้อง ฟองมันก็จะขึ้นมา ให้พี่น้องตักฟองออกเลยเด้อครับ นี่ ไม่ต้องไปเสียดาย ตักออกเลยพี่น้อง นี่ ตักออกให้หมด แล้วก็ต้มทิ้งไว้เลยเด้อพี่น้อง แล้วก็ต้มทิ้งไว้จนปลาสุกนั่นแหละครับ จนปลาสุก ความสุกนี่ก็แล้วแต่คนชอบเด้อ บางคนก็ชอบเปื่อย บางคนก็ชอบพอดีพี่น้อง แล้วแต่ความชอบ นี่เป็นไงล่ะพี่น้อง เปิดฝามา โอ้ พระเจ้า นี่ดูต่อนพี่น้อง น่ากินไหมครับ นี่ นี่ ไป สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปของเราจนจบ ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนานาประการ ทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จ ร่ำรวยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ แซ่บหลาย